สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก ก็สายแล้วแหละ 6-7 โมงแล้วแหละพี่น้อง ส่วนในคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิ่งข้าวงามพี่น้อง ข้าวมะลิ 105 โอ้ยนี่ <coughs> นานี่เขาดูแลดีขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งคันนา โอ้ย บ่มีหญ้าเลย ตัดเกลี้ยงงามเลยแหละ แบบนี้เนี่ยพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ง่ายพี่น้อง ยามรถเกี่ยวข้าวลงนะ เกี่ยวข้าวง่ายมากเลยนะ เขาแล่น แล้วก็มัน ถ้ามันไม่ล้มแบบนี้นะพี่น้อง เราไม่ต้องไปโน้มข้าวหรือว่าไปมอบข้าวให้มันเข้า เพราะว่าแบบนี้มันยังไงรถเกี่ยวมันก็เกี่ยวถึงพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากนี่ <coughs> ข้างๆนี่ <coughs> ถ้ามันหกหลาย ถ้ามันหญ้าหลายนี่ รถเกี่ยวมันก็บ่อยากเกี่ยวให้พี่น้อง <coughs> เพราะว่ามันย้านตอ มันว่า มันกลัวตอไม้ กลัวมีไม้อะไรแถวๆข้างคันนาน่ะแม่นบ่ มันก็เลยบ่กล้าเอาปากเกี่ยวเข้าไปชิดไอ้คันนาหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้ <coughs> เกี่ยวบ่หมด แต่สำหรับนาผู้ใดที่ตัดคันไฮ่คันนาแบบนี้ มันก็ดีพี่น้อง มันก็ดี เพราะว่านี่รถเกี่ยวมันก็มองเห็นน่ะเนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูนี่แหละพี่น้อง <coughs> เรื่องหนูนี่แหละ ถ้าคันนาแปนแบบนี้เนี่ย ห้วย หนูบ่มักพี่น้อง หนูบ่มาใกล้เลยแหล้ว หนูมันบ่มาใกล้ พอหนูมันบ่มาใกล้กะ น้ำมันกะแห้ง ข้าวกะ ข้าวก็ไม่โดนหนูกิน แม่นบ่ นี่เห็นบ่นี่ ข้าวก็งามงามพี่น้อง แต่ก็ไอ้ฝั่งนี้นี่ข้าวบ่สูงปานใดพี่น้อง แต่ฝั่งนี้นี่ข้าวมันสูง ประมาณสัก น่าจะ 140 ผมว่า 140 เซนติเมตรนะ คิดว่า 140 150 ละไป นี่ กะพอดีว่ามื้อวานนี่มันลมพี่น้อง อันนี้บ่แม่นนาผมดอก มาถ่ายให้เบิ่ง มาถ่ายให้เบิ่ง ว่าข้าวงามๆแบบนี้นะพี่น้อง ข้าวงามๆแบบนี้ เห็นงามๆแบบนี้นะ ฮวงก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง กลางๆ กลางๆเลยไปทางใหญ่ๆหน่อยๆ กะนี่พี่น้อง <coughs> เห็นงามๆสูงๆแบบนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอดีว่ามื้อวานนี่มันลมพี่น้อง มื้อวานนี่มันลม ผมผ่านมาแต่ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ข้าวแถวนี้มันสูงพี่น้อง อันนี้มัน 150 แล้วมั้งแถวนี้ เบิ่งพี่น้อง นี่ สนิทเลยพี่น้อง งอหัวก็บ่ขึ้นบัดนี้ เบ้ย เจอตอนเช้า <coughs> เจอตอนเช้าไอ้อีก หมอกลงอีกพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่แหละผมถึงบอกว่าข้าวงามนะอย่าไปไว้ใจพี่น้อง อย่าไปไว้ใจ เห็นบ่ พอมันงามปุ๊บนี่ มันสิเป็นแบบนี้แหละ มันสูงนะพี่น้อง เห็นบ่ บางคนก็ดีใจ โอ้ ข้าวงาม ข้าวงาม รวงใหญ่ รวงใหญ่ ว่าซั่น เพิ่นใส่ปุ๋ยได้เด้เนาะ แต่สุดท้ายแล้วนะพี่น้อง เห็นบ่ มันไม่คุ้มเด้พี่น้อง มันไม่คุ้มกับการลงทุน นี่ข้าวมันเพิ่งถอดรวงนี่พี่น้อง แล้วถ้ามันล้มแบบนี้เนี่ย มันใส่เม็ดบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าใบนี่ ใบมันสังเคราะห์แสงไม่ได้พี่น้อง แล้วมันแจบ แจบกันแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> ข้าวที่มันกำลังถอดรวงแล้วมันล้มนี่พี่น้อง มันบ่ค่อยงอเด้พี่น้อง มันไม่ค่อยงอหัวขึ้นเด้ มันสิแบบ ส่วนมากมันสิแบบ ถ้าแม่นมันงอก็มันงอขึ้นน้อยหนึ่งนะพี่น้อง พองอขึ้นนิดนึง แต่ทีนี้ <coughs> ไอ้ใบธงมันนะพี่น้อง ใบธงน่ะมันชิดกัน แล้วก็มันก็จมน้ำพร้อมนี่ น้ำก็มีนี่ เห็นบ่นี่ น้ำก็มีแบบนี้นะ แต่เขาก็กำลังเร่งปล่อยน้ำอยู่หรอวะ เขากำลังเร่งปล่อยน้ำออกหม่องหั่นน่ะ ก็ยิ่งปล่อยน้ำออก ข้าวมันก็แฮ่งล้มอีก เพราะว่ามันบ่มีหยังมาพยุงเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะพี่น้อง ไอ้เรื่องปล่อยน้ำเนี่ย เพราะว่าถ้านาใครที่ไอ้ต้นข้าวมันสูง ถ้าเราปล่อยน้ำออกปุ๊บนี่ ถ้าเจอลมเจอหมอกมานี่ มันไม่มีอะไรพยุงต้นข้าวไงพี่น้อง มันก็ล้มทีนี้ แม่นบ่ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยออก ถ้าข้าวมันล้มทีนี้ พอข้าวมันล้มปุ๊บ มันก็แช่น้ำอีก มันก็เลยแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะพี่น้อง มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เราก็ต้องเลือกเอาที่ดีที่สุดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวงามมันสิเป็นแบบนี้แหละ ข้าวสูงนั่นแหละ สุดท้ายมันจะเป็นข้าวขี้เหร่ทีนี้ อันนี้นี่เขาตัดไอ้ 15 สิงหาพี่น้อง เดือนสิงหานั่นแหละ 15 สิงหานั่นแหละ แต่ทีนี้คือข้าวมันงาม เขาใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอะเนาะ มันก็เลย <coughs> ต้นก็สูงคือเก่าพี่น้อง ต้นก็สูงคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าถ้านาใครดี ถ้านาใครสวยนะพี่น้อง ถ้าตัดกลางเดือนสิงหาน่ะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยดีกว่าพี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ยรับรวงเทื่อเดียวเลย เพราะว่าถ้านามันดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเพิ่มก็เหมือนเป็นการไปเร่งการเจริญเติบโตให้มันน่ะเนาะ จากที่เราตัด ที่เราคิดว่าต้นมันจะเตี้ยนะ มันจะกลายเป็นว่ามันก็สูงเหมือนเดิมอะเนาะ เพราะว่าเราไปใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปอีกไง มันก็เจริญเติบโตขึ้นมาอีกเหมือนเดิม กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ <coughs> ไม่มีสาระอะไรมากมาย อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ข้าวงาม ข้าวงามมาแหละ ไอ้ที่ว่าข้าวงาม ข้าวงามมาแหละ สุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้พี่น้อง ก็คือข้าวงามนี่ อย่าเบิ่งตอนที่ข้าวถอดฮวงพี่น้อง บทสรุปของข้าวงามข้าวสวยนี่ต้องดูตอนเกี่ยวพี่น้อง ถ้าตอนเกี่ยวยังตั้งคือเก่า ยังฮวงใหญ่คือเก่าน่ะ อันนั้นน่ะหมายถึงข้าวงาม แต่ถ้ายังไม่ได้เกี่ยวเนี่ย อย่าเพิ่งไว้ใจพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นแบบนี้เนี่ยสนิทเลยนี่ เดี๋ยวมันสิไปอีกนะ อันนี้นะ ถ้ามันได้เปิดหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าฝน ถ้าลมมานี่ ไปอีก ไปเป็นแถบอีก มันเหมือนหลุมอุกกาบาตนะพี่น้อง ถ้ามันได้ตกแล้วมันก็กระจายไปทั่วเลยนี่ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาถ่ายให้ดู มายกตัวอย่างให้ดู โอเค สวัสดีครับผม